สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บุตรสาวอาต้อย เศรษฐาโพสต์แล้ว เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง ที่ต้องสูญเสียนักแสดงอาวุโสมากฝีมือไปอีกหนึ่งคน หลังจากอาต้อย เศรษฐา ศิระฉายา ได้เสียชีวิตไปแล้วในวัย 77 ปี หลังจากที่ต้องกลับเข้าไปรักษาตัวเข้าออกโรงพยาบาลอยู่หลายครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้อาต้อยทานอาหารไม่ค่อยได้ จนสุดท้ายก็ต้องจากไปในที่สุด แต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านลูกสาวอีฟ พุทธิดา ก็ได้โพสต์รูปท้องฟ้าและเขียนแคปชั่นว่า 4.42 ซึ่งก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจอย่างมากมาย และเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 64 พบว่าครอบครัวเพิ่งจะจัดงานวันเกิดให้อาต้อยในวัย 77 ปี อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของอาต้อย เศรษฐาด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ